เชื่อว่าสาวกทีมเรือใบสีฟ้าหลายคนยังคงอยู่ในอารมณ์ที่ชื่นมื่น ทุกอย่างดูเป็นสีชมพูหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง ความหวังอันยาวนานกว่า สี่สิบสี่ ปีที่รอคอย แมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้สำเร็จ เหนือคู่แค้นร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ทำได้เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด สมัยที่ยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิม และในครั้งนั้นรองแชมป์ก็คือยูไนเต็ดเฉกเช่นเดียวกับครั้งล่าสุด สำหรับเป้าหมายในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ของซิตี้คงจะเดากันได้ไม่ยากสำหรับทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์มาหมาดๆนั่นก็คือการป้องกันแชมป์ แต่จะทำได้หรือไม่คงต้องดูที่ความคงเส้นคงวาว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน โดยในส่วนของทีมสตาฟโค้ชยังคงเป็นชุดเดิมจากฤดูกาลก่อน นายใหญ่โรเบโตมันชินีมือขวาเป็นไบรอันคิด โค้ชทีมชุดใหญ่ฟาอุสโตซาลชาโนชาวอิตาเลียน และมีเดวิดแพลตเป็นผู้ช่วย ขณะที่โค้ชผู้รักษาประตูเป็นมาซิโมบัตตาร่าซึ่งร่วมงานกับมันโชมาตั้งแต่สมัยอยู่กับอินเตอร์มิลานก่อนติดสอยห้อยตามมาทำงานในอังกฤษด้วยกันเมื่อปี สองพันเก้า การเสริมทัพของทีมเรือใบสีฟ้าสามารถตัดเรื่องปัญหางบประมาณออกไปได้เมื่อมีเจ้าของทีมอย่างชีคมันซูบินซาเยดอันนายานมหาเศรษฐีจากดูไบที่พร้อมจะทุ่มทุนไม่อั้น ขอแค่ทีมกระชากความสำเร็จมาประดับสโมสรให้ได้ แต่เวลานี้นักเตะย้ายเข้ายังไม่มีส่วนใหญ่เป็นเพียงข่าวลือโดยเฉพาะโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้ากัปตันทีมอาร์เซนอลรวมถึงโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หัวหอกทีมชาติโปแลนด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ขณะที่ย้ายออกจะเป็นผู้เล่นส่วนเกินที่สโมสรปล่อยออกไปไม่ว่าจะเป็นโอเว่นฮาร์กรีฟมิดฟิลด์กระดูกยุงที่มีโอกาสลงสนามเพียงสี่นัดเพราะเวลาส่วนใหญ่แทบจะใช้ไปกับการเข้าออกโรงหมอสจวตเทเลอร์ผู้รักษาประตูวัยสามสิบเอ็ดปีที่อยู่กับทีมมาสามปีแต่แทบจะหาโอกาสสอดแทรกไม่ได้เลย และอีกคนก็คือกายอัสซูลินดาวรุ่งชาวอิสราเอลที่ดึงมาจากบาร์เซโลนาซึ่งสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นดาวดับ นอกจากพวกที่ปล่อยออกไปเองแล้วเวนบิชฟูลแบ็กจอมอาภัพก็ถูกปล่อยออกไปแบบยืมตัวเป็นหนที่สามโดยคราวนี้ลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพกับไบรตันซึ่งดูแล้วสุดท้ายคงจะต้องถูกลอยแพแบบถาวรในที่สุด แม้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในตลาดผู้เล่นขาเข้าแต่กำลังสำคัญเมื่อฤดูกาลก่อนก็ยังอยู่กันครบ ไล่ตั้งแต่ประการด่านสุดท้ายคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโจฮาร์ตนายทวารทีมชาติอังกฤษที่โชว์ฟอร์มเหนียวแน่นหนึบ แถมมีกำลังเสริมที่ไว้ใจได้อย่างคอสเตลพานทิลิมอนนายทวารชาวโรมาเนียที่มักจะได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วย อีกทั้งนายประตูเจ้าของส่วนสูงสองร้อยสามเซนติเมตรก็ยังทำหน้าที่ได้ดียามได้รับโอกาสจากเจ้านาย นอกจากนี้กูน่านิวเซนก็กลับมาจากการไปเล่นให้กับทานเมียโรเวอร์สแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลก่อน ส่วนแนวรับคือจุดแข็งของทีม เพราะซิตี้ฤดูกาลที่แล้วเสียประตูน้อยที่สุดในลีกเพียง ยี่สิบเก้า ลูก โดยแผงแบ็กโฟร์ทั้งไมก้าริชาร์ด แวงซองกองปานี จอร์แดนเลสคอต และแกอัลกลีชี ต่างก็เล่นกันได้ลงตัวมาก แถมยังมีตัวสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมอย่างสเตฟานซาวิช อเล็กซานเดอร์โคลารอฟ และปาโบซาบาเลตา แม้จะมีการขาดหายไปของโคโลตูเร่ที่ติดโทษแบนยาว จากกรณีถูกตรวจหาสารกระตุ้นก็ไม่เป็นปัญหา แดนกลางของซิตี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่แข่งนั้นหวาดหวั่นมากที่สุด ฤดูกาลที่ผ่านมาได้ดึงซามีนัสรีมาจากอาร์เซนอล ซึ่งดาวเตะเลือดน้ำหอมก็ทำผลงานได้คุ้มค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่เสียไป ยิ่งบวกกับของเดิมที่มีอยู่ก่อนอย่างดาบิดซิลบา ยายาตูเร่ แกเรตแบร์รี่ เจมส์มิลเนอร์ และอดัมจอห์นสัน เรียกได้ว่าไร้ที่ติ แถมช่วงเปิดตลาดนักเตะหน้าหนาว จัดการยืมตัวดาวิดปิซาโร่มาจากโรม่าเพื่อแก้ขัดเรื่องการขาดหายไปของยายาตูเร่ที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพ แม้จะไม่สามารถทดแทนได้ทั้งหมดก็ตาม มากันที่กองหน้าตำแหน่งที่อุดมไปด้วยผู้เล่นมากปัญหา แต่ประสิทธิภาพในการถล่มประตูนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ซึ่งยอดทีมแห่งถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมีสถิติยิงประตูคู่แข่งได้มากที่สุดในลีก ด้วยจำนวนถึง เก้าสิบสาม ประตู โดยฤดูกาลก่อนคว้าตัวเซกิโอ อากัวโร หัวหอกชาวอาร์เจนไตน์มาจากแอตเลติโกมาดริด ซึ่งเอลกุนก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ยิงได้เป็นกอบเป็นกำ ทำไปถึง สามสิบ ประตูจากการลงเล่น สี่สิบแปด นัด โดยหนึ่งในนั้นคือประตูชัยเหนือ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ สาม ประตูต่อสอง ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล พร้อมกับคว้าแชมป์แรกในรอบ สี่สิบสี่ ปี และยิ่งมาได้ผนึกกำลังกับกองหน้าเดิม อย่างเอดินเชโก คาร์ลอส เตเวส และมาริโอบาโลเตลลี่ ซึ่งเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก แม้ว่าสองรายหลังมักจะสร้างปัญหาอยู่เป็นประจำ อย่างเช่นบาโลเตลลี่ หลายคนคงพอทราบสรรพคุณ ขณะที่เตเวสก็มีปัญหากับมันชินี่ ถึงขั้นที่กุนซือชาวอิตาเลียนจับดองยาวกว่า ห้า เดือน แต่พอได้โอกาสกลับมาก็ช่วยให้แนวรุกของทีมมีความดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้น และยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมพลิกสถานการณ์กลับมาเบียดคว้าแชมป์เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในช่วงท้ายฤดูกาล นี่ขนาดยังไม่มีการเสริมตัวผู้เล่น แต่ที่มีอยู่เรียกได้ว่าสามารถทดแทนกันได้แบบลงตัว อย่างไรก็ตามการที่มีดาวดังอยู่ล้นทีม ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าสโมสรจะประสบความสำเร็จได้เสมอไป ดังคำกล่าวที่ว่าการเป็นแชมป์นั้นยาก แต่การป้องกันแชมป์นั้นยากยิ่งกว่า ดังนั้นคงต้องติดตามดูกันต่อไปว่า ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม โรเบโต มันชินีและลูกทีมทุกคนจะทำได้ดีแค่ไหนกับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึง